สวัสดีครับบัวศรีเพชรฟาร์มนะครับพบกับเบียร์วิริยุนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดของฟาร์มเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงในวงบ่อนะครับ อายุตอนนี้ก็อายุประมาณ 2 สัปดาห์ ก็ 15-16 วันแล้วนะครับ 15-16 วันแล้ว นะ กำลังกินเพิ่งให้อาหารเสร็จ วันนี้จะเป็นการเลี้ยงในวงบ่อนะครับวงบ่อ ขนาด 80 นะครับแล้วก็ ใช้ 2 บ่อซ้อนกันนะครับก็จะมีความสูง 80 เซนครับ ก็คือผมไม่ใช้ วงเดียวนะครับรู้สึกว่ามันจะต่ำเกินกลัว จะเลี้ยงได้ไม่เยอะก็เลย ใช้2 วงครับ ซ้อนกันเลย ก็ นี่แหละครับ เลี้ยงถาดไข่ให้แน่น ไม่รู้ว่าแน่นเกินไปหรือเปล่า แต่จิ้งหรีดก็ อัตราการรอดของชุดนี้ก็เยอะมากครับ นี่ครับดู อาหารผมก็ให้เป็นอาหาร ไก่ไข่ครับก็มาแช่น้ำ ไว้ให้พอมันหมาดแล้วก็มาเอามือปั่นให้ เนี่ยให้เม็ดมันแตก ให้น้ำครับ ใครสะดวกเลี้ยงแบบไหนก็ ลอง หาวิธีการดูนะครับ ที่ละของเรานี่ของฟาร์มของเราเนี่ยใช้ทั้งวงบ่อใช้ทั้ง ก่อ บ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบ กล่องฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ดูอีกบ่อนึง ก็จะมี เป็นกล่อง2ชั้นนะครับกล่อง2ชั้น แล้วก็เรียงชั้นล่างให้เต็ม ชั้นบนก็ ปล่อย ไว้ ให้มีอาหารหรือน้ำเข้าไปวางได้ ครับ หลังจากให้อาหารเสร็จเนี่ย เราก็ต้องปิดนะครับเนี่ยใช้ผ้า ปิด แต่ก็ต้องเป็นผ้าที่ โปร่งนะครับ ไม่ใช่ปิดมิดชิด ครับเขาชอบอากาศร้อนอยู่นะครับแต่คง ตอนนี้ก็เดือนเมษาแล้วครับ อัตราการรอดก็เยอะมากเพราะว่า กินอาหารดีกินอาหาร ค่อนข้างจะเก่งครับโตไวด้วย ประมาณ 20 เดือนหน้า ครับ ก็ช่วงนี้ก็จะจับขายแล้ว ผมก็จะ ลงคลิปการพัฒนาการของเขาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ อายุอยู่ประมาณ 15-16 วันนะครับ ก็ทำง่ายๆครับ ก็ใช้นะครับ ใช้ยางรถเป็นตัวรัดขอบบ่อ กันมดผมก็ใช้ช็อคขีดเลย ไม่ได้มีระบบอะไรที่ ยาก ครับ น้ำอย่าให้ขาดนะครับ น้ำเนี่ย กับอาหารก็ ดูเรื่อยๆครับ ครับ พบกันคลิปหน้านะครับ การเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ